เอาดินมาใส่
โอ้โห
ได้จักโลนี่ประมาณ
อือ
อย่ามันตาย
เอามือจับเลยวะ
อืมให้มันให้มันหลายมันตายไหมตาย
อืมมีเอามาขายนะคะ อืม เดี๋ยวจะพาไปกลับ เดี๋ยวจะพาไปจับทุ่งนา ไส้เดือน
ไม่ส่งขาดเลยว่ะ
สวัสดีนะคะ พามาเที่ยวทุ่งนา ทุ่งนา บ้านโนนม่วงนะคะ ไป เราไปลงกันเลย
อย่างนี้นะคะ แล้วก็
โอ้โห
ใส่อันนี้ลงไป
โอ้โห
น้องน่ารัก
โอ้โห
น้องน่ารักมากค่ะ
ขายก็ไป
นี่จ้า ผลงาน
เจออีกตัวหนึ่งแล้วค่ะ ใส่ค่ะ ไส้เดือนค่ะ
จริงๆ แล้วอ่ะก็กลัวอยู่นะ
นี่ค่ะ ใส่ลงไปค่ะ โถก่อนมันคือไส้เดือน ลงไป
โอ้ โอ้ นี่ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม
มันต้องผลิตวันนี้
ธุรกิจพันล้านนะคะ นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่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 
เฮ้ยถ่ายที่เออ
เอ้ย
จับไปเลย
กำลังจะเข้ารูเหมือนเดิม
เออใส่เดือนเราเนี่ยแหละของเราของของงูเมื่อกี้มันออกแล้วบ่
นี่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 อู้
เออ
เห็นเปล่านั่นน่ะ
ไหน
นั่นไง
เมื่อกี้มันเขารุ่นไหน
นี่ นี่ข้าวนะคะ ข้าวเต็มเลยกำลังใกล้จะสุกแล้ว พากันหาจับไส้เดือนไปขายนะคะ ดูบรรยากาศ นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เจ้าเจ้าเจ้าของนาเจ้าของ
นี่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 ตัวเบลเลอร์เลยนี่เห็นเปล่าปันงู
เจ้าเจ้า เจ้าของน้ำมาแล้วเว้ย
ใส่ไม่ได้
เออ
โอ้มันก็ได้หลายอยู่
เนี่ย ได้เป็นโลแล้วเนี่ย เห็นไหมเนี่ย โอ้ยมือตื้อๆ
พุ่นอยู่พุ่นอยู่พุ่นอยู่ในโอ่งนั่นอ่าง
นี่ไม่ไม่ไม่ตัวบุตัวใหญ่มาก
ไหนคะ
นี่
โอ้ยอันนี้มันเล็กนะคะเนี่ย
ข้าพเจ้า ข้าพเจ้า
แบบนี้นี่มันเลย
ข้าพเจ้าไม่กล้าจับ พี่น้อง มันอีหลีวะโอ้พระเจ้า นี่
นั่นค่ะ นั่นค่ะเฮือบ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 
มันน่ะน่ะน่ะไล่จับเอาปัน
แหม
พี่ไม่ไม่พี่พี่ทำเลยมึงนะเออมึงตายนั่นเออ
ใช่ใช่ใช่ ตัวใหญ่มากจ้า
พาชมบรรยากาศ เย็นเย็นๆข้าวรวงข้าว เริ่มเหลืองแล้วนะคะ ทุ่งนาที่กว้างใหญ่ โอ้นั่นตัวเบ้อเร่อเลย
เขาบ่ให้จับในทุ่งนาเขาเนี่ย
อืม
โอ้
มาจับขี้กระเดียนนะคะ ก็ได้เท่านี้ค่ะ
ปวดฉี่แล้วมันยังไม่ฉี่ใส่ไว้นั่นเหรอตัวปวดฉี่บ่อยเลยฟัง
นี่ได้ได้หลายโลอยู่
ก็ถ่ายคลิปอยู่
อุ้งดาวขี่นี่เลยครับ
เห็นบ่นะไปละพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีจ้าพาชมบรรยากาศ。